สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวยูอีกครั้งเนาะ วันนี้สาวยูกะ เอ่อพา เอฟ ซี มาเฮือนนางผุดบอนไฟไหม้เนาะ หลังจากไฟไหม้แล้วก็มีชาวบ้านเขาเจ้าเอ่อขอความช่วยเหลือนำสาวยูนั่นล่ะ เลยสาวยูกะเอ่อ ได้โพสต์ลงเฟซให้เนาะเพราะว่าเพิ่นขอความช่วยเหลือมา ก็มีผู้ใหญ่ติดต่อ ให้สาวยูมาช่วยเหลือเพิ่นอยู่ที่เอ่อผู้ใหญ่จากต่างประเทศอะไร เอฟ ซี จาก ยู เอส เอ เนาะเพิ่นฝากเงินมาให้ลาว อ่าหนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะ เพื่อให้ลาว อ่าบรรเทาทุกข์ว่าซั่นซะบรรเทาทุกข์ เพราะว่าเฮือนเราไฟไหม้มืดหลังเลย เอฟ ซี เอ้ย มื้อนี้สาวยูก็จะมามอบเงิน จำนวนดังกล่าวให้กับอ่าครอบครัวนางพุทธเนาะ เราก็มีลูกสี่คน ไปไปเบิ่งสภาพเฮือนชานเพิ่นหลังจากไฟไหม้แล้วเป็นจั่งใดแน่เนาะแล้วก็มอบเงินให้เพิ่นเลย อืม เอฟ ซี บ่อนไฟไหม้ มันก็ยังลงเรืออยู่หัวนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นอนามัยหมดละ เพิ่นอนามัยหมดละ มันก็ไหม้ลามไปใส่เฮือนหลังนั้นอีก อะติด่างอยู่สังกะสีเนาะ ในบนสถานที่บอนไฟไหม้นะเขาเจ้าอนามัยเก็บกวาดหมดละ หัว หัวก็จน หัวก็จนอ่ะ โอ้มันไหม้ ไหม้หมดเลย ต้นไม้ใบหญ้าก็มาดหมด อืม มาเบิ่งมันซอดทั้งปี ช่างมาเบิ่งตัวนี้ก็ ที่สังกะสีอู้มันเบิ่งมันไหม้ ไหม้หมดเลย สังกะสอกสังกะสี อืม มันลามไหม้หมดเลยผู้ไม้กะ ไม้ก็ไหม้ลามหมด ไหม้หมดเลยนะ อันนี้ก็เป็น เป็นเฮือนลาวอีกหลังหนึ่งอันนี้นะ ตะกี้ฉันอยู่กับบุ้งว่าเป็นเฮือนลาวอีกหลังหนึ่ง เราว่าเป็นอีกหลังหนึ่งแต่ว่ากำลังแล้วกำลังก่อ อืม อันนี้ก็เป็นสวน เบิ่งกงมัง กงมังม่วงก็มาดมืด มาดหมดเลย เหลือแต่เล็กเล็กมาจับเนาะ มาดมาเลยใบอัน วันนี้ก็มานำ เอฟ ซี เออมานำทีมงาน น้องก้าวโกโก้ไลกับ พี เอ็กซ์ ซี ยู เนาะ ไปเจอเมื่อจองพี่น้องนะ
เป็นลิงอยู่กลางบ้านบอกไปทางไหนจักไปออกหน้าแล้วเขาป้าบอกนี่จัก
บายดีเนี่ยกว่าเฮ้ย
อันนี้สบายดี
บายดีแน่บายดีบายดีไม่ทุ
ทุกนะ
ทุบ่เนาะ
เห็นไหนล่ะถูกแบบไหน
ทุบายดี เอ๊ะ ตอนนั้นเพิ่นยังงั้น ขี้ให้อยู่ มาตอนนั้น
ตอนนั้นประมาณหกเดือนหกสิบเดือน
เออแม่นละ อายเพิ่นไปซื่อ
ไปลิ้นแล้วจ้ะ แต่เบิ่งลิ้นโทรศัพท์นางเจ้าอยู่กลางบ้าน
อืม
มาได้จับมาได้
ฝนตกแล้วปลูกมันก็ช่วงสิจับบัดนี้เนาะ
จักสูบไปไปไกลเลย
แต่ตอนนั้นไปลงไปเลย
นกแล้ว เขาเอ้ยไปปลูกให้เขาปลูกให้ โอ้ยอายแค่เพิ่น
ระวังเหยียบอันนั้นตกเลยลูก
เฮ็ดอะไร เขาจับกระเป๋านะบุยานมา เจ้าเด็กน้อยนะบุยินมาของเราเขาเด็กน้อย
จับเด็กน้อยไปต้ม
นี่
อืม
เฮ้ยยานเลย
ไปกินต้มเด็กน้อย
แซ่บเลย
ยานนั่นน่ะ เอาโทรศัพท์เออไม่ได้จะเอา
อยากได้โทรศัพท์
ไม่ได้จะเอา ยาให้ยังโทรศัพท์
เราไม่ได้ไปเวียกบ่ยังไปไปนะ
มาอันนั้นมาดองเขา
อืม
ดองบอกมานี่บ่
มีงานดอก ดอกมาแตน มืออื่น
มาเต็นไหน
ดอกมันแตนให้
มานะคนหายนะเฮ้ย ให้มันบ่มีกับกาบในโทรศัพท์
การ
ดำเนินการ
ก็สิ่งที่สายุมา พามาวันนี้เนาะ นี่มา เอฟ ซี เนาะจาก
ต่างประเทศ
จากต่างประเทศเนาะเพิ่นก็เมตตาเพิ่นก็เห็นแล้วเพิ่นก็อีโตนนะครับสงสารเด็กน้อยก็เลย
เอามานะมันบ่มีกับกาบในโทรศัพท์
เออกับกาบบ่มีนะ
เงินช่วยเหลือนะครับ ให้กับครอบครัวเนาะเจ้าซื้ออย่างนะ
สุพุทธนางพุทธ
นางพุดเนาะ
โดย
นะครับ เพิ่นเห็นเพิ่นก็อีโตนอินดูเพิ่นก็มอบเงินช่วยเหลือมาให้ผ่านกับสาวยูนะครับผ่านทางสาวยูนี่ สาวยูก็เลยพา พวกเรามา มอบนำกันอ่ะสาวยูเจ้าดำเนินการโลด
ดำเนินการพรบ่
แม่ ตามอันนั้นเลย
เฮ้ยมาบ่มีกับกาบโทรศัพท์เพิ่นมันเพิ่นบ่ได้ใส่กับกาบเลย
บ่มีกับกาบนะมีเสียมีแต่เสียคนนั่นแหละไปกาบกาบ
มีกับกาบ โทรศัพท์มีกับกาบเด้อ
อืม
มีแต่อีดอีด
เฮ็ดนั่นถือถูกป่ะ
สาวยูก็จะเป็นตัวแทน เอฟ ซี นะครับจากต่างประเทศที่เพิ่นเมตตากับสาธุบุญนำเพิ่นเนาะที่เพิ่นเห็นนะครับความทุกข์ยากลำบากของเพื่อนมนุษย์นำกันนะครับ
เออทู
เพิ่นก็แบบ มอบให้นะครับ ขอบคุณเพิ่นหลายๆก็ขอให้บุญกุศลนะครับไปสู่ตัวเพิ่นเลยก็ครอบครัวเพิ่นเนาะ เอาง่วง ไปเราอยู่ข้างหลังเป็น
หัวเออ
background ให้กับสาวยูนะครับสาวยูเป็น ตัวแทนในการส่งมอบให้กับครอบครัวนางพุดนะครับ อันนี้อยู่บ้านบ้านแตนนะครับบ้านแตนนะครับเมืองหว่าไซแขวง
บ้านบ้านแตน
มีอายเพิ่นนะเฮ้ยเออเพิ่นสิจับเลย
คำม่วนนะครับ เหตุเกิดนี่ก็ประมาณสักเดือนนึงได้เนาะเกือบเดือนเนาะ
เกือบสองอาทิตย์กว่า
สองอาทิตย์กว่าเนาะ
ยังบ่ฮอดเดือน
เนาะสองอาทิตย์กว่า
ยังบ่ฮอดเนาะ
เพราะว่า
อ๋อ
วันที่สิบเอ็ดนี่ค่ะ
เออแม่นแล้วมาเลาะนั้นเฮาเลาะนั้น
อ๋อ
ไฟไหม้ วันที่สิบเอ็ดนี่ก็วันที่สอง
ก็เพิ่ง ใหม่ๆเองเนาะเพราะว่าซากก็ยังอยู่แล้วก็อีกอย่าง อ่าพวกนี่เพิ่นคนออกไปเบิดเลยเนาะ
วันที่สิบเอ็ดไฟไหม้นี่วันที่สองมันนี่แม่นบ่
อืมสิ
มาเด้อเพิ่นสิจับอันนี้
เฮ็ดจั่งใดบัด
โอ้เพิ่นเด้อ
สะ
เฮ้ย มัดเลย มัดอยู่พี่ลงมัดอยู่พี่ มัดอยู่พี่มัด เฮ้ยไม่สิ
อืมบ่บ่
อันนี้แลกมาเป็นเงินลาวแล้วนะครับเพราะว่า ทางต่างประเทศเพิ่นก็โอนมาให้นะครับ เป็นเงิน หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเหรียญเนาะหนึ่งร้อย ยู เอส นะครับ แล้วเราก็มาแปลงเป็นเงินลาวแล้วก็จะอยู่ประมาณสัก
ทุแล้วไหมทุมัน
เอา
ทุ
เพิ่นแลกตามเรตเรต
ตามเรท
เรตธนาคารวันนี้ก็ เอ่อ สองหนึ่ง สองเอ่อเป็นเงินกีบก็สองล้านหนึ่งแสนเก้าเก้าพัน
สองล้านเมื่อนี้สิบสองล้านหนึ่งแสนยี่สิบเก้าพัน
โอ้ยเฮ็ดลูก
เออ
นะครับก็
แต่ว่า
จะมอบให้เลย
จับ
มันกระเทินก็เลยเป็นสองล้านสามสิบพันเลย
อืม
อืม
ตื่มไปเลย
ตื่นไปเลย
พันหนึ่ง
เออเอา นี่นะครับเป็นเงินที่ พี่ก้าวถือกล้องให้นู่นเนี่ย
โอเค
นี่เงินเตรียมมานะครับ
เป็นเงินที่
จากตัวแทน
อัน ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ต่างประเทศเป็นส่งมอบให้
เพิ่น
แลกเงินมาแล้วนะครับ
ฝากมาให้
เห็นคนหายได้
คือแบบว่า
ดื้อเลย เอาเงินเด้อเพิ่นบ่ให้ ทุมันก็หลายอยากได้เงิน
ทุ
ใครอยากได้เงิน
ทุทุดู
ทุนะทุนะทุกเพิ่น ทุเด้อเนี่ย
ทุ
เอาเงินแล้วไปอยู่น้ำลุงเด้อ
ลาขอ ขอเงินเด้อ ขอเงินซื้อนมบ่แม่
ไปอยู่น้ำลุงบ่
ทุนะคะ
เออจุจุ
เออหาเงินซื้อนม
หาให้จุนห
นะขอเงินซื้อนมบ่ดีๆ
มาตอนนั้นเพิ่นยังโตน้อยๆอยู่เนาะ
ขอเงินซื้อนม
เออตัวน้อย
อืมขอเงินซื้อนม
เห็นไผบ่ได้ให้ตอนนั้น
เออ
ขอเงินซื้อนม
เออเนาะตอนปีที่แล้วเนาะที่เขาเอาเสื้อผ้ามาให้เนาะ
อืม อืม
เออเฮือนหลังนี้ได้ตอนนั้นเนาะ
เออมัน
โดย
อืม
ไหม
อืม
เลย
ไม่ <laughs> ผ่านมาปีหนึ่ง
อะทุแม่ทุขอเงินซื้อนม
จากมีเงินก็กลายเป็นไม่มีเนาะ เกิดเหตุอีกพี่
อืม
แต่
น้อง
เออนี่
แต่แต่แต่เรายังมีอีกอีกหลังหนึ่งเนาะ
คนเรานี่มัน
ยังบ่มีเงินบัดเรือนมันแฮ่งไปอีกเนาะนี่
เอ้า
นี่คือเงิน หนึ่งร้อยดอลลาร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยอ่า
หนึ่งร้อย ดอลลาร์
อืม
ดอลลาร์หนึ่งร้อยเหรียญนั่นแหละแต่เป็นเงินกีบเรา
หนึ่งร้อยเหรียญ เปลี่ยนเป็นเงินกีบ
เอออัตราแลกเปลี่ยนเขาเปลี่ยนตามนั้นเลย เพราะว่าแต่
อืม
แต่ก่อนแหละอ่าเขาจะมีร้านแลกเปลี่ยนเด้
อืม
เขตอ่าเงินขึ้นแล้วเขาเจ้าบ่
อืม
เขาเจ้าบ่ให้มีร้านแลกเปลี่ยนเขาก็เลยเปลี่ยนไปนี้มาเลย
อืม
ก็คือเอาเรทตามตามธนาคารตาม
เอาเรทเออเรทตามธนาคารที่เขาให้เลยของแต่ละมื้อเลย
ของแต่ละมื้อเลย เออเออ
อืม
ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยเนาะแล้วแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับ
แม่น แล้วก็ตามนี้
อันนี้ก็แต่ว่ามื้อนี้เรทมันอยู่ที่ประมาณสองล้านกว่าเขาก็เอาตามจำนวนนั่นแหละ
สองสองหนึ่ง สองหนึ่งอ่าเลยเมื่อกี้นี้เขาเบิ่งไปแล้ว ลืมละ
เอ๊ะ
อ่ะนับเบิ่งก่อนว่าครบบ่
สองหนึ่งสองเก้า
เอออ่ะนับเบิ่งให้เพิ่นสองหนึ่ง
สองหนึ่งสองเก้า
เออ
สองเก้า
ค่อยๆนับบ่
เออนับเลยจะให้เพิ่น ฝึกละ
ฝึก
เออพันหนึ่งก็จะยัง
เงินปิวแล้วเป็นโทษอีกแล้ว
อืม
ร้อยหนึ่ง ห้า หนึ่งอ่ะอย่าพาปิว หนึ่งแสนสองแสนสามแสน แสน หนึ่งแสน หกแสนเก้าแสน
หนึ่งล้าน
อืม ล้าน
เฮ็ดบ่ครบแด้เลยเป็นโทษแล้ว
เนาะมีเฮ็ดกับปีกัน
เอา
มาแล้วที่สามสาม
มันจะจักอยู่
เป็นเป็น
แล้วแบบกล้าคนจักอยู่
แยกนับนะครับ ตอนนี้กำลังนับ
สอง สาม
ช่วยคนนี้ก็
สี่
คนคนนี้
ห้า หก
อืม
เจ็ด แปด
ใบละห้าห้าสิบพันหรือห้าหมื่นนะครับ
เก้า สิบ ไป
สองล้านแล้ว
สองล้านแล้วนะครับตอนนี้สองล้านแล้วสองกองแล้ว
สองล้าน หนึ่งแสน
สองล้านหนึ่งแสน
เก้าเก้าพันแต่ว่า
เก้าพัน
ก็เป็น มันไม่มีใบเก้าเก้า เอาก็เอาก็ใส่สามสิบ
อืม
อืม
ตามตามนั้น
ก็คือให้มันเกินไปเลยเนาะ
ให้มันเกินไปเลย
อืมอ่ะโอเค เอาให้เต็มไปเลยนะฮะ
ซื้อเครื่องนุ่งเข้าโรงเรียนเด้อ
โดย
เข้าเรียนแล้วบัดนี้
ยัง
ซื้อให้อายเด้อคือว่าอาย
ยังเนาะ
แต่เออ
บ่มี
<laughs>
อายคนละ
ยัง ยังน้อยอยู่เนาะ
เสื้อผ้าอะไร ยังมีคนมาให้อยู่บ่หรือจังไดพอได้ใส่อยู่เนาะเขาเจ้ามาให้มามอบอยู่เนาะ
อืม
อ๋อ
บ่บ่ห้องเมืองของก็มาซอย
อืม
เป็นเครื่องนอนของ
อ่ะ อ่ะขอบอกขอบใจเพิ่นเนี่ย
นบเอาไหม ทุทุ
อ่ะ
เด้อ
ทุ
ขอบใจเพิ่นนะลูกขอบ
ใจเด้อ
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีไว้ที่เพิ่น
อืม เบิ่งน้อง
เออ
ฝากเงินมาให้
อวยพรเพิ่น
<laughs>
ไว้
เด้อ
อวยพรเพิ่นนะให้อวยพรเพิ่นนะ
เพิ่นร่ำเพิ่นรวยนั่นล่ะนะจะมาซอยนั่นล่ะนะ เอาเฮ็ดกันนี่
แล้ว
<laughs> ว่าเป็นหยัง
เขิน
ฮะ
อืม
อืม
ได้อยู่บ่
อือฮึ
ทุไว้นี่
เอา
ขอบใจเด้อว่ามึงเนาะ
ขอบใจเด้อมาซอยลาเด้อได้เงินซื้อนมเดี๋ยวนี้
เอาเนาะ
อือฮึ
ฮึว่าเออบ่ได้ค่ะ
<laughs>
ว่าฮึบ่ได้ว่าไม่มึงเนาะขอบใจ
ขอบใจเพิ่นค่ะ
ขอบใจ
เอ
อ่า
เอ้ยขอบใจเด้อ
อ่า
ขอบใจเด้อทุนำเพิ่นนะ
อ
ขอบใจอันขอบใจเท่าเด้อฝากเงินมาให้หลานหน่อยไว้
อืม
ขอบใจเท่าเด้อบัดนี้
ใจ
น้องเขิน
ขอบใจเพิ่นนะขอบใจเด้อเฒ่าเด้อฝากเงินมาให้ละซื้อสุดงามสิเนาะ
เอาไหม
<laughs>
ว่านะ
เว้ายาวโพดเว้าบ่ได้ <laughs>
ยาวหมดอ่ะ อ่ะแล้ว
ขอบใจ
ขอขอบอกขอบใจ
อ่า
เอาไว้จับไว้
เพิ่นแหละนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากต่างประเทศเนาะเพิ่นมอบให้เนาะ
นี่
ก็ขอขอให้เพิ่นเนาะกับครอบครัวเพิ่นเนาะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
อ่า
สาธุสาธุนำอีหลีครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีน่าจะจากอเมริกาเลยเนาะเงิน
แม่น
จากยู
เป็น
เอส เอ
ครับ
ยู เอส เอ นะ
เพิ่นบ่ได้ออกชื่อเนาะ
บอกว่าให้ออกชื่อเพิ่นบอกบอกชื่อมีแต่บอกว่า
เพิ่นบอกชื่อเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีจาก
เป็น
ยู เอส เอ
อืมอืมอ่ะโอเคไปอ่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีจากยู เอสเอ มอบให้
ใจละลายขอบใจผู้ใหญ่ใจดีอ่ะ
เพิ่นอ่ะ
โดยขอบใจละ
ท่านนี้เด้อที่มาช่วยเหลือครอบครัวนางพุทธเนาะ
อืม
เงินก็ได้มาฮอดเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอ
เพิ่นเอาคืนนะเงินเพิ่นนะเฮ้ย
อือฮึ
ให้ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้อ่าจงมีความสุขกายสุขใจและสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย ทุกวันทุกคืนเด้อขอบใจหลายๆ
อ่า
อืมโอเค
อ่ะมันจะมีเพิ่นเอาคืนได้นี่
<laughs>
มอบให้
อ่ะก็ถือว่า
หนึ่งร้อย